A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer streams games นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งตัวเพื่อที่จะไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกว่าค่ะ อันดับแรกเราก็จะต้องมาเลือกชุดกันก่อน เราจะมาเลือกที่รองเท้ากันก่อนนะคะว่าเราเนี่ยจะเอารองเท้าไหนดีนะคะ ที่จะแต่งตัวให้เหมาะกับชุดของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองใส่รองเท้าสีชมพูอันนี้ดีกว่า มันดูสายแบ๊วนะคะ แต่ว่า เล่นสเก็ตบอร์ดนี่ต้องเป็นสายเท่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราขอแต่งตัวแบบนี้ดูก่อนเผื่อจะมีชุดไหนที่มันเหมาะนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหมวกให้ด้วยนะคะ เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดที่เขาให้หมวกให้อะไรเรามาเนี่ย เพราะว่าเพื่อ save ความป้องกันให้เรานะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะหกล้มนะคะ จนแบบเป็นแผลนะคะทุกคน ไม่เจ็บตัวด้วยนะคะ นี่ก็คือ สิ่งที่เราต้องมีนั่นเองค่ะ เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดเนาะ ไม่งั้นมันจะอันตรายกับตัวเราเองค่ะ งั้น เราจะมาแต่งตัวแนวนี้กันดีกว่า หรือเปล่าเอาดีไหมเอ่ย เอาก็ได้ นี่แต่งตัวแนวนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นมีสีเหลืองม่วงนะคะ ประมาณนี้เลย เอาชุดเก่ามาไว้ตรงนี้นะคะ รองเท้าเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเลือกรองเท้าอันใหม่ดีกว่านะคะ อันนี้ดีไหม หรือว่าอันนี้ดี อันนี้ก็เหมาะดีเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราเป็นคนแต่งไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ มา ลองดูแล้วกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป ลองเล่นสเก็ตบอร์ดกันดูค่ะทุกคน ไปดูซิว่าจะเป็นยังไง เราจะมาเลือกถุงมือก่อนค่ะ เพื่อความเท่นะคะทุกคน เพื่อความเท่ของเราเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปหยิบสเก็ตบอร์ดกันเลยดีกว่าไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือแก้วน้ำนะคะ เป็นกาแฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูเล่นสเก็ตบอร์ดกันเลยค่ะ และอันนี้ก็น่าจะเป็นที่พ่นสีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหรือว่าเลือกสเก็ตบอร์ดกันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นที่เลือกสเก็ตบอร์ดได้ตามใจชอบนะคะ เอาสีนี้ละกัน สีม่วงชมพูนะคะ แล้วก็มีสีขาวด้วย นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมท่าเท่มากเลยอ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหมเห็นไหม ยัง เป็นไง เป็นไง เท่ไหมล่ะค่ะทุกคน อุ๊บ โอ้โห เจ็บเหลือเกิน ก้นกระแทกพื้น โอ้โห โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำอะไรต่อคะใช่ถูกต้องค่ะทุกคนเราจะมาลองเล่นกันดีกว่าค่ะ ลอง one two three ไปเลยค่ะเอาโอเค ไปเลยเอาเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกค่ะทุกคน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ไม่มีแบบความสามารถอะไรเลยนะคะ ที่เชี่ยวชาญเนาะ นี่อ้าวอ้าวถอยกลับมาทำไมล่ะฉัน โอเค นี่ เห็นไหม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  นี่เลย เรามาถึงจุดสูงสุดแล้วค่ะ ดีสุดๆไปเลย มาเดี๋ยวเราเอาของเนี่ยไปไว้กันดีกว่า ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสนุกอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะสนุกกับเราหรือเปล่า แต่เราคิดว่าเราก็เล่นสนุกดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันไม่ คืออัปเดตนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ ยกเว้นสถานที่ใหม่ๆนะคะ น่ารักแล้วก็สวยมากๆ แล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาสเก็ตบอร์ดนะไปไว้กันก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายจ้า